ผู้การธงชัยถามนะพระอาจารย์ครับช่วยอธิบายข้อความในสังยุตตนิกายขันธวรวรรค ปริญเญยยสูตรข้อ291หน้า368ข้อความสิ้นไปแห่งราคะ ข้อความก็คือความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะเนี่ยพระตถาคตเรียกว่าปริญญาธรรม เราสงสัยตรงนี้คือปริญญาธรรม เนี่ย ความสิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะเนี่ย เรียกว่าปริญญาเรียกว่าปริญญาเฉยๆนะ ภาษาบาลีเนี่ยมีแค่คำปริญญาเห็นไหมเนี่ย ไม่มีคำว่าธรรมมา ถ้าเป็นปริญญาธรรมมาเงี้ย แต่ไอคนแปลเขาดันเติมลงไปเอง นะก็เลยสงสัย มาดูข้อความเต็มนะปริญเญยยสูตรที่4ว่าด้วยธรรมที่ควรกำหนดรู้ณกรุงสาวัตถีเรื่องเกิดที่กรุงสาวัตถีก็ต้องเป็นเชตวันใช่ไหม ดูก่อนภิกษุหลายเราจักแสดงธรรมที่ควรกำหนดรู้คือปริญเญยเยนะ ปริญญาธรรมนั่นแหละปริญญยธรรมการกำหนดรู้คือปริญญัง และบุคคลผู้กำหนดรู้คือปริญญาตาวี พวกเธอทั้งหลายจงฟัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ธรรมทั้งหลายที่ควรกำหนดรู้คืออะไร ภิกษุทั้งหลายธรรมที่ควรกำหนดรู้ก็คือรูปธรรมที่ควรกำหนดรู้คือเวทนาคือสัญญาคือสังขาร คือวิญญาณ ธรรมที่ควรกำหนดรู้คือวิญญาณ ภิกษุทั้งหลายธรรมเหล่านี้ เราตถาคตเรียกว่าปริญเญยธรรม ปริญเญยธรรมก็คือธรรมะที่ควรกำหนดรู้ใช่ไหมกำหนดรู้ด้วยอะไร
ยะสาม
ด้วย ปริญญาสามด้วยปริญญาสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการกำหนดรู้คืออะไร คือความสิ้นไปแห่งราคะความสิ้นไปแห่งโทสะความสิ้นไปแห่งโมหะ ภิกษุทั้งหลายนี้เราตถาคตเรียกว่าปริญญา คืออะไรปริญญาคืออะไร คืออะไรเอ่ย
การกำหนดรู้
การกำหนดรู้องค์ธรรมคืออะไร
ทุกขสัจ
ทุกขสัจนี่ทุกขสัจอยู่นี่ปริญญยธรรมนี่
ยา
ไม่เหมือนกันเลยเจ้าค่ะ
ไม่เหมือนสิปริญญยธรรมกับปริญญา เห็นไหมผู้การยังงงเลยโยมจะไม่งงได้ไง
ปริญญา ความ ก็เรียกก็เนี่ยความสิ้นไป
แล้วคืออะไรองค์ธรรมอ่ะความสิ้นไปแห่งราคะคืออะไร
ก็คือโลภะ
ฮะ
ตัณหา
ตัณหาจะเป็นปริญญาเหรอ
ตัณหาไม่ใช่สมุทัยตัณ
ความสิ้นไป
วิราคะ
วิราคะวิราคะคืออะไรล่ะ เขาเรียกว่าราคะคโยนี่ราคะคโยโทสคโยโมหคโยนี่
ก็โลกุตตรธรรม
โลตรธรรมใช่ไหม โหเก่งมากเลย ถูกแล้ว
อ๋อ
แต่หมายถึงอะไรโลตรธรรมมีเท่าไหร่
มี8 หรือ 40อะค่ะ
มี8หรือ40
เจ้าค่ะ
ราคะคโย ราคะคโยโทสคโยโมหคโยเนี่ยนะความสิ้นไปราคะโทสะโมหะมีได้3ความหมายเลยนะ ก็คือความหมายแรกหมายถึงมรรค ปริญญาให้รู้เลยนะปริญญาน่ะหมายถึงปัญญา
อ๋อ
ปริญญาหมายถึงปัญญา ปริญเญยธรรมหมายถึงธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญา ปริญญา3น่ะคือตัวปัญญานะ เพราะฉะนั้น ตัวปัญญาเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้สิ้นไปแห่งราคะก็คือมรรคปัญญา มรรคปัญญาเนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้สิ้นไปซึ่งราคะเหตุที่ทำให้สิ้นไปซึ่งโทสะเหตุที่ทำให้สิ้นไปซึ่งโมหะ คราวนี้นี่หมายถึงมรรคนะแต่ถ้าหมายถึงผลก็คือ ความสิ้นราคะความสิ้นโทสะความสิ้นโมหะ นะนี่คือผล แต่พระนิพพาน ก็เป็นธรรมที่สิ้นราคะ ธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งราคะธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งโทสะธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งโมหะ ก็คือพระนิพพาน เพราะฉะนั้นมรรคผลนิพพานเนี่ยชื่อว่าราคะคโยโทสคโยโมหคโยได้หมดเลยแต่ตรงนี้ควรจะต้องหมายถึงอะไร ตรงนี้ดูความพิสูจน์หลายการกำหนดรู้คืออะไรคือความสิ้นไปแห่งราคะความสิ้นไปแห่งโทสะความสิ้นไปแห่งโมหะนี้ตถาคตเรียกว่าปริญญา ตรงนี้ต้องหมายถึงอะไร
มรรคมีองค์แปด
ต้องหมายถึงมรรคปัญญา
อ๋อมาครับ
บอกแล้วว่าปริญญาคือตัวปัญญา ญาธาตุตรงเนี้ยก็หมายถึงรู้ นะปริญญาก็คือรู้รอบ นั้นต้องหมายถึงมรรคปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลผู้กำหนดรู้คือใคร บุคคลผู้กำหนดรู้นั้นควรกล่าวว่าคือพระอรหันต์ซึ่งได้แก่ท่านผู้มีชื่ออย่างนี้มีโคดอย่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เราตถาคตเรียกว่าปริญญาตาวีบุคคล คือบุคคลผู้ที่ทำปริญญาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพูดถึงธรรมะสามอย่างนั่นเองก็คือปริญญาธรรมปริญญาและก็ปริญญาตาวีบุคคล เนี่ยพุทธเจ้าสอนสั้นๆแค่นี้นะ ถ้ามีคนตรัสรู้ก็เป็นอุคติตัญญู แต่ถ้าไม่ตรัสรู้ก็เป็น เอาไปปฏิบัติเอาไปใคร่ครวญพิจารณาแล้วก็ได้ตรัสรู้ก็เป็นพวก
เนยะ
นัยยะบุคคลเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรสั้นๆใช่ไหมแต่ถ้าไม่บรรลุ ก็เป็น
ปทปรมะ
ปทะปรมะ นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ง่ายเห็นไหมสูตรสั้นๆเหล่านี้เราก็ต้องมาแจกแจงมาดูอรรถกถานะบอกว่า ปริญเยเยได้แก่ ธรรมทั้งหลายที่พึงกำหนดรู้คือพึงก้าวล่วง ธรรมทั้งหลายที่พึงกำหนดรู้ ก็คือพึงก้าวล่วง เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่ามันมีนัยยะอย่างเงี้ยถ้าแปลโดยศัพท์อย่างเดียวนะ ไม่มีทางเข้าใจเลย ต้องเข้าใจอภิธรรมนะต้องเป็นผู้สูตร เรียนรู้จำได้ในหลายๆสูตรจึงสามารถจะมาสงเคราะห์ได้ ก็คืออะไรธรรมะที่พึงกำหนดรู้เนี่ย ก็ได้แก่ปริญญยธรรมหมวด1ถึงหมวด10หมวด1คืออะไร
ผัสสะมีอาสวะเกื้อ
ตัสสะ มีอาสวะ
กูล
เกื้อกูลอุปทาน
เกื้อกูลอุปทานไหนสอง
นามรูป
นามรูปไหนสาม
ตัณหาสาม
เวทนาสาม
ผิดแล้วเวทนาสาม เวทนาสามหมวดสี่
โทษเวทนาสาม อาหารสี่
หมวดห้า
อุปทานขันธ์ห้า
หมวดหก
อายตนะภายในหก
หมวดเจ็ด
ที่ตั้งวิญญาณเจ็ด
วิญญาณทิฏฐินะ
วิญญาณ
พูดภาษาบาลีก็ดีนะ หมวดแปด
โลกธรรม
โลกธรรมแปด
โลกธรรมแปดหมวดเก้า
จัตตาวาเก้า
สัตวะเก้า
สัตตวาเก้าหมวด10
อายตนะ10
นี่เป็นปริญเยยธรรมแต่สรุปแล้วมันคืออันเดียวกัน พูดถึงอุปาทานขันธ์ห้าอย่างเดียวก็รวมหมดแล้ว เพราะผัสสะเนี่ยผัสสะมันคือเป็นผัสสะที่อยู่ในอุปาทานขันธ์ห้านั่นเองนามรูปก็อยู่ในอุปาทานขันธ์ห้า มันก็หมายถึงอุปาทานขันธ์ห้านี่แหละนั้นธรรมทั้งหลายปริญญาเยเนี่ยธรรมทั้งหลายที่พึงกำหนดรู้ พึงคือพึงก้าวล่วงเพราะฉะนั้นนะนี่ ธรรมะที่พึงกำหนดรู้ด้วยปริญญาสามใช่ไหม กำหนดรู้ว่าเป็นนามเป็นรูปเกิดจากเหตุปัจจัยแล้วไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่ธรรมะที่จะพึงก้าวล่วงนี่เราไปก้าวล่วงนามรูปก้าวล่วงขันธ์ห้าได้ไหมขันธ์ห้านี่ต้องละหรือว่าต้องกำหนดรู้
ต้องกำหนดรู้
ต้องกำหนดรู้แต่มันจะทำให้ก้าวล่วงตัณหาที่เข้าไปยึดถือในขันธ์ห้า
ค่ะค่ะ
เห็นไหมเพราะอะไรเพราะว่ากำหนดรู้ด้วยญาตปริญญารู้สภาวะพร้อมทั้งปัจจัย แล้วก็รู้ตีรณปริญญา ก็คือพิจารณาไตรลักษณ์ แล้วก็รู้ด้วยปหานปริญญาพิจารณาไตรลักษณ์อีกนั่นแหละจึงทำให้ก้าวล่วงกิเลสอกุศลทั้งปวงคือปหาตัพพธรรมนั่นเอง ให้รู้ว่าถ้าเราพูดถึงปริญญาธรรมเมื่อไหร่ ต้องอีกสี่อย่างก็มานะ คือปหาตัพพธรรม สัจฉิกาตัพพธรรม ภาเวตัพพธรรมเป็นธรรมเกี่ยวเนื่องกัน เป็นธรรมเกี่ยวเนื่องกันนะ ปริญญาเยหรือปริญญาปริญญาธรรมเนี่ยนะให้รู้ว่า ต้องเข้าใจด้วยนะว่า ปริญญาถ้าบอกว่าปริญญาสาม ถ้าบอกปริญญาสามนะ ก็ไม่ต้องพูดถึงอภิญญาธรรมเลย เพราะว่าถ้าปริญญาสามเนี่ยญาตปริญญามันมีอยู่แล้วญาตปริญญามันก็คือปริยัติพร้อมทั้งปฏิบัติ
ญาตปริญญา
กัน
มันคืออภิญญาธรรม เพราะฉะนั้น ถ้ามีธรรมะหมวดห้านะคือมีอภิญญาธรรมเข้ามานะ อภิญญาธรรมต้องหมายถึง ญาตปริญญา วิปัสสนาญาณที่หนึ่งที่สองแล้วพร้อมทั้งปริยัติส่วนปริญญายธรรมปริญญายธรรมน่ะจะต้องหมายถึงตีรณปริญญา ถ้ามีปหาตปธรรมเข้ามาด้วย ก็จะต้องหมายถึง ปหานปริญญา นะเพราะฉะนั้นปริญญายธรรมอย่างนี้จะต้อง ถ้ามีอภิญญายธรรมเข้ามาจะต้องหมายถึงปริญญาสองเท่านั้นนะ ก็คือตีรณปริญญากับปหานปริญญา นะ คราวนี้ไอ้ปหานปริญญาเนี่ยมันจะไปละปหาตัปปธรรม ปหาตัปปธรรมหมวดหนึ่งคืออะไร
มีผลละ อัสมิมานะ
อาสมิมานะหมวดสอง
อวิชชาภวตัณหา
หมวดสาม
ตัณหาสาม
หมวดสี่
โอคาสี่
หมวดห้า ไอ้ห้า
นิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้า
นิวรณ์ห้าหมวดหก
นี่
ตัณหากอง
กองตัณหาหกหมวดเจ็ด
อนุสัยเจ็ด
นุสัยเจ็ดหมวดแปด
นุสัยเจ็ด มิชตะแปด
หมวดเก้า
ถ้ามีตัณหาเป็นมูลเก้า
มีตัณหามูล
หมวด10
มิชตะ10
อันเนี้ยถ้าเกิดทำปหานปริญญานะก็คือกำหนดรู้นามรูปพร้อมทั้งปัจจัยพิจารณาไตรลักษณ์ถ้าเป็นปหานปริญญามันก็จะต้องปหานปหาตัปธรรมได้ปหานตหาตัปธรรมได้ปหาตัปธรรมเนี่ยถ้าละหมวดใดหมวดหนึ่งได้หมวดอื่นก็เป็นอันละได้หมด มันใครจะบอกว่าไอ้อนุสัยเนี่ยมันต่างจากนิวรณ์จริงๆแล้วไม่ต่าง เพราะถ้าละนิวรณ์ได้อนุสัยก็หมด ถ้าละอนุสัยได้นิวรณ์ก็หมดถ้าละอัสมิมานะได้อย่างเดียวนะ นิวรณ์อนุสัยหมดเกลี้ยงเลย มันเป็นสิ่งเดียวกันเพียงแต่แสดงคนละ นะหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสามหมวดสี่นั่นเองส่วนสัจฉิกาตปธรรมนะก็ควรทำให้แจ้งหมวดหนึ่งคืออะไรสัจฉิกาตปธรรม
เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบ
อกุปาเจโตวิมุตติหมวดสอง
วิชาและ
วิชาวิมุตติหมวดสาม
วิชาสาม
วิชาสามหมวดสี่
สามัญญ
สามัญญผลสี่หมวดห้า
ธรรมขันธ์ห้า
ธรรมขันธ์ห้าหมวดหก
อภิญญาหก
อภิญญาหกหมวดเจ็ด
ขีณาสวะพนะ
กำลังของพระขีณาสพขีณาสวะพละเจ็ดหมวดแปด
วิโมกข์แปด
วิโมกข์แปดหมวดเก้า
อนุปุพพานิโรธ
อนุปุพพานิโรธนะเก้าอย่าง การดับตามลำดับหมวด10
อเส
อาเสกธรรมสิบ
อเสขธรรม10คือสิ่งเดียวกันถ้าคนได้บรรลุอรหัตมรรคอรหัตผลแล้วเนี่ยจะได้สิ่งเหล่านี้ แล้วก็การที่จะได้สิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากภาเวตปธรรมนั่นเอง ธรรมะที่ควรเจริญหมวดหนึ่งคืออะไร หมวดหนึ่งกายคติสารพัดการสำราญหมวดสอง
เรื่อง
สมถะ
สามวิปัสสนาหมวดสาม
สมถ
สมาธิสาม
สมาธิสาม
หมวดสี่
หมวด
สติปัฏฐานสี่
หมวดห้า สมาธิมีองค์ห้าหมวดหก หมวดหก
อะไร
หมวดหก
หกอะไร
อนุสติหก
พุทธ
อนุสติ
นุสติหกหมวดเจ็ด โพชฌงค์เจ็ดหมวดแปด
อริยมรรคมีองค์
มรรคมีองค์แปด
มรรคหนึ่งแปดหมวดเก้า
แปด
ปาริสุทธิ
ปาริสุทธิปทานิยัง
ปาริสุทธิประธานิยังค่าเก้าหมวด10
กสินา
กาลินา
กสินายตนะกสิณ10เนี่ยถ้าเกิดเราจำได้แล้วนะแล้วเราก็มาเรียนทีละข้อทีละข้อทีละข้อเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าสุตตะทนัง ทรงจำคำสอนพุทธเจ้าได้ มันจะทำให้เรามีปีติปราโมทย์มีความอุ่นใจ เอามาไข้ครวญเอามาตรึกธรรมะและเจริญวิปัสสนาบรรลุได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงปริญญาธรรมนะเราต้องรู้เลยปหาตปธรรมต้องเกี่ยวข้องกันภาเวตปธรรมแล้วก็สัจฉิกาตปธรรมต้องเกี่ยวข้องกันนะ เพราะฉะนั้นปริญญาธรรมในที่นี้เนี่ยหมายถึงอุปาทานขันธ์ห้าที่ควรกำหนดรู้เมื่อเข้าไปกำหนดรู้ด้วยปริญญาสามแล้วเนี่ยญาตปริญญาตีรณปริญญาก็จะทำให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็เลยทำให้ก้าวล่วง ปหาตปธรรม เพราะว่ามันมีปหานปริญญาไง ปริญญาเนี่ยมันมีปหานปริญญาด้วย
ใช่
นะปริญญาธรรมนี่เป็นชื่ออุปาทานขันธ์ห้านะ แต่ตัวที่จะเข้าไปทำปริญญาก็คือปัญญา ปัญญาซึ่งเป็นภาเวตพธรรม ภาเวตพธรรมเป็นตัวเข้าไปทำปริญญา แต่ตัวอุปาทานขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ ตัวปริญญาคือตัวภาเวตพธรรมที่จะต้องเจริญ นั้นที่เราไปเจริญเราไม่เจริญอารมณ์นะ ที่เรากำหนดรู้นามกับรู้ทุกข์อ่ะกับกำหนดรู้รูปนะรู้นามเนี่ยเพื่อเจริญปัญญาเอาปัญญาเข้าไปกำหนด แต่ว่านามรูปนั้นเป็นอารมณ์ พอกำหนดนามรูปมันก็ทำให้ไปประหารกิเลสเพราะกิเลสเนี่ยมันจ้องจะเอานามรูปไปอารมณ์ไงไปอาหารของมันไง ถ้าเราไปกำหนดรู้นามรูปก่อนก็เป็นเก้าอี้ดนตรีใช่ป่ะชิงกันไง แต่ถ้าปัญญาเข้าไปกำหนดรู้นามรูปแล้วกิเลสตัณหาก็เข้าไปยึดนามรูปไม่ได้ กำหนดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจากญาตปริญญาเป็นตีรณปริญญาเป็นปหานะปริญญาก็ละกิเลสได้ ละได้ชั่วคราวแต่ถ้าเป็นโลกุตระปริญญาตอนเป็นมรรคญาณมรรคปัญญา ละได้เด็ดขาดเลยเป็นพระอริยเจ้าเลย ง่ายไหม พูดง่าย
พูดง่ายแต่ปฏิบัติยาก
พูดง่ายปฏิบัติยากฉะนั้นปริญญาธรรมนะก็คืออุปาทานขันธ์ห้า นะหมวดหนึ่งถึงหมวด10เลยนะแต่เอาอุปาทานขันธ์ห้าอย่างเดียวก็พอแล้วส่วนปริญญานั้นคือมรรคปัญญา ปริญญาก็คือมรรคปัญญาอันเป็นเหตุที่ทำให้สิ้นไปแห่งราคะเรียกว่าราคะคโยเป็นเหตุที่ทำให้สิ้นไปแห่งโทสะเรียกว่าโทสะคโยเป็นเหตุที่ทำให้สิ้นไปแห่งโมหะเรียกว่าโมหคโย ส่วนปริญญาตาวีบุคคลได้แก่บุคคลผู้ทำปริญญาเป็นบัญญัติบุคคล แต่โดยสภาวะก็คือตัวสติสัมปชัญญะ ตัวปฏิบัติเนี่ยคือตัวสติสัมปชัญญะนะ ก็ต้องอาศัยอะไรอาตาปีสัมปชาโนสติมาใช่ไหม นะซึ่งสติสัมปชัญญะเนี่ย ปริญญาเนี่ยเป็นชื่อของปัญญาซึ่งจะขาดสติไม่ได้ คือสติเกิดโดยที่ไม่มีปัญญาก็ได้นะแต่ปฏิบัติธรรมะไม่ได้ แต่ปัญญาเกิดขึ้นโดยขาดสติได้ไหม
ไม่ได้
ปัญญาเกิดขึ้นโดยไม่มีสติได้ไหม ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมไม่หนักแน่นเลย ไม่ได้เพราะอะไร
ขาดสติ
ปัญญาไม่มีสติเกิดไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไรต้องมีเหตุผล อัตถยุติ
สติเกิดก่อนปัญญา
สติเกิดก่อนปัญญา ไหนใครบอกที่ไหนอันมาเคยสอนเหรอ มันเป็นชาตะธรรมมันต้องเกิดพร้อมกันดิ ไม่ได้เกิดก่อนได้ยังไงอ่ะ
พร้อมกัน
จิตเกิดพร้อมเจตสิกอ่ะ สติเกิดโดยที่ไม่มีปัญญาได้เป็นญาณวิปยุตแต่ปัญญาเกิดโดยไม่มีสติไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไร
เป็นตัว กำหนดรู้ไม่เลอะเลือน
เพราะอะไร
ไม่เลื่อนลอย
อันนี้มันเป็นลักษณะเป็นกิจของเขา แต่ว่าเพราะอะไรถึงปัญญาเกิดโดยที่ไม่มีสติไม่ได้เพราะว่า
มันก็กุศล มันเป็นกุศล
ไม่ได้เพราะว่ามันต้องเกิด
เพราะว่าโยมบอลจะเกิดมาก่อนโยมบิดาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าสติเป็นโสภณะสาธารณะ
อ๋อ
เข้าใจบ่
เข้าใจ เป็นสาธารณะมาจาก
เอา
ก็มันเป็นสาธารณะจะขาดได้ไหมอ่ะ
ติโสภณะไม่ได้
ได้
แต่ถ้าปัญญาขาดได้ไหม
ได้
ปัญญาเกิดสติมันก็ยังเกิดถ้าเป็นกุศลสติต้องเกิดแน่นอนเพราะมันต้องมี19ดวงเนี้ย
ต้องมาเป็น
กุศลเกิดเมื่อไหร่ต้องมี19ดวงนี้นะแต่ว่าวิรติสามนี่บางครั้งก็เกิดบางครั้งก็ไม่เกิด
ก็ไม่เกิด
กรุณามุทิตาบางครั้งก็เกิดบางครั้งก็ไม่เกิดปัญญาบางครั้งก็เกิดบางครั้งก็ไม่เกิดได้ แต่พวก19ดวงนี้ไม่เกิดไม่ได้เลยเพราะเป็นสาธารณะ
ต้อง
เข้าใจยัง เข้าใจแล้วนะ
มาเป็นพวง
ต้องมาเป็นพวง
พวงสีเหลือง
ตกลงนะปริญญังปริญญายะนี่เข้าใจแล้วนะก็คือ ธรรมะที่พึงกำหนดรู้หมายถึงขันธ์ห้าอุปาทานขันธ์ห้านะ ซึ่ง ก็คือพึงก้าวล่วงเนี่ยหมายถึงปหานปริญญา ปหานปริญญาก็คือไปก้าวล่วงปหาตปธรรมละกิเลสได้ ปริญญังปริญญังนี้ได้แก่การ กำหนดรู้ด้วยการก้าวล่วง ก็คือปหานปริญญานั่นเอง นี่คือปหานปริญญาปริญญังเนี่ยอันนี้หมายถึงมรรคปัญญาเลยนะอันนี้พูดถึงขั้นสูงสุด คือถ้าพูดถึงวิสุทธิมรรคหรือว่าปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยเขาจะพูดขั้นโลกิยะก่อน นะญาตปริญญาติยรณปริญญาปหานปริญญาก็จะมีโลกิยะก่อนเนี่ย แล้วก็มีโลกุตระด้วยแต่ถ้าเป็นพุทธพจน์พูดถึงปริญญาเมื่อไหร่นะหมายถึงมรรคปริญญาเลย มรรคปัญญาเลยนะโลกุตระปัญญา ก็คือกำหนดรู้ด้วยการก้าวล่วงหมายถึงปหานปริญญาเลย ปหานปริญญาเป็นโลกุตระด้วยนะ แต่ให้รู้ว่าปหานปริญญาจะมีทั้งโลกิยะแล้วก็โลกุตระด้วยนะ อันมากำลังจะตอบบางที หมดเวลาพอดีเลยตอบยังไม่จบ อย่าให้โยมไปตอบต่อนะอันมาอธิบายให้แล้วนะเดี๋ยวโยมไปตอบนะ เมื่อกล่าวถึงปริญญาธรรมนะก็คืออุปาทานขันธ์ห้าก็จะต้อง ที่จะต้องทำปริญญาสามคือญาตปริญญาเตียมปริญญามหานปริญญา ญาตปริญญาก็ได้แก่การกำหนดรู้รูปนามรูปพร้อมทั้งปัจจัยนะ วิปัสสนาญาณที่หนึ่งกับที่สองสองขั้นแรกนามรูปะกับปัจจัยปริฆะนะ เตียนะปัญญาก็เป็นการกำหนดรู้โดยพิจารณาไตรลักษณ์เป็นวิปัสสนาญาณที่สามกับที่สี่สัมมสนญาณกับอุทยพยญาณ ส่วนปหานปริญญากำหนดรู้แล้วละได้ ก็เป็นทั้งโลกิยะ วิปัสสนาญาณกับโลกุตระวิปัสสนาญาณโลกิยะตั้งแต่วิปัสสนาญาณขั้นที่ห้าก็คือภังคานุปัสสนาญาณเป็นต้นไปจนทั้งถึงที่13เลย 11ก็คือสังขารุเปกขาญาณ12คืออนุโลมญาณ13คือโคตรภูญาณเลย นะอันนี้คือเป็นสิ้นสุดของโลกิยวิปัสสนา ส่วนโลกุตระวิปัสสนาญาณที่14ก็คือมรรคญาณ
ข้ามโคก
นะมรรคญาณเนี่ยเป็นปหานปริญญานะ แต่ผลญาณนั้นไม่ได้จัดเป็นปหานปริญญาเป็นผลของการประหารแล้ว เป็นผลก็คือเป็นพระอริยบุคคลแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึง ปริญญาธรรมเมื่อไหร่ ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับปหาตปธรรม ก็คือกิเลสตัณหาอุปาทานก็หมายถึงปหาตปธรรมหมวด1ถึงหมวด10นะ แล้วก็ภาเวตปธรรมก็คือธรรมะที่ควรเจริญ หมวด1ถึงหมวด10แล้วก็สัจจิกาตปธรรมก็คือธรรมะที่ควรทำให้แจ้ง
อืม
หมวด1ถึงหมวด10แต่โดยตรงอ่ะสัจจิกาตปธรรมหมวดโดยตรงเลยนะ ก็คือพระนิพพาน เพราะฉะนั้นอรรถกถาเขาก็เลยแสดงตรงนี้ไงว่า ปริญญาตาวิงได้แก่บุคคลผู้กำหนดรู้แล้วก้าวล่วงแล้วด้วยปริญญานั้นดำรงอยู่ก็คือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงถึงพระนิพพานด้วยบทว่าราคะคโย ก็คือราคะคโยเนี่ยท่านบอกว่าเป็นพระนิพพานนะ เนี่ย
อ๋อในชื่อของท่าน
ค่ะ
ราคะคโยราคะ เนี่ยนะ
หัคโยลาคัคโยจำได้แล้ว
โทสะโยโมหะ
ความสิ้นไปแห่งราคะความสิ้นไปแห่งโทสะความสิ้นไปแห่งโมหะเนี่ย อรรถกถาบอกว่าเป็นพระนิพพานใช่ไหม แล้วพระนิพพานจะชื่อว่าปริญญาได้ไหม
ไม่
ได้บ้าง ได้หรือไม่ได้
ปริไม่ได
ปริญญาแปลว่าปัญญา
้
นั่นน่ะสิปัญญาแปลว่าปัญญา
ปริญญาแปล
จะหมายถึงพระนิพพานได้ไหม
ปัญญาเหรอต้องทำจิตเสร็จแล้ว
ปัญญา ปัญญา
ไหม
ชื่อพระนิพ
โยมก็งงไม่แปลกหรอกเพราะผู้การก็ยังงงเลย
ไม่แต่นี่ก็บอกว่าใช่
ฮะ ใช่คืออะไร
พระนิพพาน
ก็คือพระนิพพานนะวิราคะ
ปัญญา
วิราคะ ความสิ้นไปราคะโทสะโมหะพระตถาคตเราตถาคตเรียกว่าปริญญา
อ่า
แล้วปริญญานี่เป็นพระนิพพานหรือเปล่า
ความสิ้นไป
สิ้นไป
ถ้าในที่นี้หมายถึงพระนิพพาน
ที่เนี้ยหมายถึงพระนิพพานแล้วพระนิพพานจะชื่อว่าปริญญาเหรอ
สิ้นไปอ่ะ
ความสิ้นไปแห่งราคะ
มันก็เป็นพระนิพพานนะ แต่ทำไมเขาใช้คำพจน์แปลผิดเนี่ย
อันเนี้ยคือ คนแปล เพราะภาษาบาลีมันคือราคะคโยโทสะคโยโมหคโยใช่ไหม
อ่า
แล้วอาตมาบอกความหมายแล้วว่าแปลว่าอะไร มาบอกไปแล้วเมื่อตอนเมื่อครู่เนี้ย มีความหมายกี่อย่าง
พระนิพพานนะ
เก่งมากเลย โยมลืมแล้วอันมาก็จะได้พูดอีก มีความหมายกี่อย่างราคะคโยโทสะคโยโมหคโยเนี่ย
มัคคะปัญญาเหรอแปลว่ามัคคะปัญญา
มีความหมายสามอย่าง โหดีใจจังเลยได้พูดแล้วก็พูดอีก
ดีเจ้าค่ะพระอาจารย์พูดเลย
แสดงว่า memory ของโยมนี่เสื่อมคุณภาพมากเลยนะเนี่ย
โอ้ย มาก
นะจะต้องไปทำการเขาเรียกอะไรนะล้าง นะไปทำ clean up ใช่ป่ะ นะรู้สึกว่ามันสกปรกอ่ะมันจำมันไม่ได้ ราคะคโยโทสะคโยโมหคโยมีความหมายสามอย่าง ก็คือหมายถึงมรรคก็ได้หมายถึงผลก็ได้หมายถึงพระนิพพานก็ได้
อ๋อ
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าหมายถึงมรรคเขาแปลว่าธรรมที่เป็นเหตุให้สิ้นไปแห่งราคะ ธรรมที่เป็นเหตุให้สิ้นไปแห่งโทสะโมหะ เนี่ยคือมรรค แต่ถ้าเป็นผลเนี่ยจะต้องแปลว่า ความสิ้นไปแห่งราคะความสิ้นไปแห่งโทสะความสิ้นไปแห่งโมหะ นี่คือผล นี่คือแปลให้เข้าใจนะ แต่ว่าถ้าเป็นพระนิพพานเนี่ยจะต้องแปลว่า ธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งราคะ ธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งโทสะ ธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งโมหะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ว่าราคะมาถึงที่นี้แล้วย่อมสิ้นไป โทสะโมหะมาถึงที่นี้แล้วย่อมสิ้นไป เนื่องจากว่าเวลาที่มรรคประหารกิเลสเนี่ย มรรคมีอะไรเป็นอารมณ์รู้ไหม
มีนิพพานเป็นอารมณ์
พระนิพพานเรา
ถ้าไม่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์จะประหารกิเลสได้เด็ดขาดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
เพราะฉะนั้นพระนิพพานเป็นตัวประหารกิเลสด้วยหรือเปล่า พระนิพพานเป็นตัวประหารกิเลสด้วยเปล่า
เป็น
เป็นไหม เป็นหรือไม่เป็น ประหารมีเท่าไหร่
ประหารเหรอ
ที่สิ้นไป
ประหารมี5อย่างตทังคประหารวิขัมพนประหารสมุจเฉทประหารปฏิปัสสัทธิประหารและ
วิ
นิด
นิสรณะประหารนิสรณะประหารคืออะไร
พระนิพพาน
พระนิพพานเห็นไหมทำไมอ้อมแอมอ้อมแอมไม่กล้าตอบ
ไม่เคยมั่นใจ
ไม่มั่นใจเลยเนี่ยแล้วก็จะรีบกลับอีกด้วยต่างหากนะเนี่ย นี่ถ้าไม่ดึงเอาไว้ก็กลับไปแล้วนี่ ดูเสียเนี่ยดึงให้ปัญญาเกิดนะเนี่ย แล้วก็ดื้ออยู่นั่นจะกลับแล้วจะกลับแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะให้รู้เลยเนี่ยมันเป็นเรื่องการโยงใยเห็นไหมว่าถ้าเราอ่านไปเฉยๆเนี่ยยังไงเราไม่เข้าใจ นะเพราะว่าโดยตรงแล้วเนี่ยเขาหมายถึงตรงเนี้ยปริญญาก็คือมรรคปัญญา แต่อรรถกถามาบอกว่าหมายถึงพระนิพพานราคะคโยโทสคโยโมหคโยเนี่ยหมายถึงพระนิพพานเพราะอะไรมันไม่ได้ขัดกันอันเนี้ยถ้าแบบคนที่ นักบาลีทั้งหลายเนี่ยเขาจะเอาแบบตรงพยัญชนะเลยเขาโยงไม่เป็น บอกเอ้ยทำไมขัดกันน่ะอรรถกถาทำไมขัดกันปริญญานี่มันจะเป็นพระนิพพานได้ไง ปริญญาเป็นชื่อของปัญญา แต่พระนิพพานนี่ไม่ใช่ปัญญานะ แต่ว่ามันไม่ขัดตรงที่ว่านี่คือมรรคปัญญา เป็นสมุจเฉทประหารต้องมาคู่กับนิสรณประหาร
อ๋อ
นิสรณประหารต้องเป็นอารมณ์
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพูดถึงมรรคหมายถึงพระนิพพานก็ได้ พูดถึงพระนิพพานหมายถึงอรหัตผลก็ได้ พูดถึงอรหัตผลหมายถึงพระนิพพานก็เพราะมันเกี่ยวเนื่องกัน นะ ถามเนี่ยคุณรพีพันธ์ นะรพีพันธ์นี่หมดเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนะใครอยู่ที่นี้ก็คนนั้นก็รับไปกันคุณรพีพันธ์นะ
อืม
ใช่ไหม มันเกี่ยวเนื่องกันไง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยตรงตรงเนี้ย นะถ้าเป็นปริญญาเนี่ยหมายถึงมรรคปัญญา แต่ว่าเนื่องด้วยนิพพาน นิพพานเป็นนิสรณประหาร ต้องเป็นอารมณ์ของมรรค เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยกว้างเห็นไหมว่าตรงเนี้ยเขาแปลได้สามอย่างเลย แต่ในเมื่ออรรถกถาบอกว่านี่คือพระนิพพานเราก็รู้ได้เลยว่านี้ต้องเป็นอารมณ์ของมรรค เพราะว่าปริญญาเนี่ยไม่ใช่พระนิพพานแน่นอน ปริญญาเป็นชื่อของปัญญา และปัญญาที่ทำให้สิ้นราคะได้ตรงนี้ก็คือต้องเป็นมรรคปัญญา
ฟัน
ขัดกันไหม
ไม่ขาด
ไม่ขัดนะตกลงเดี๋ยวไปตอบ
ไม่
นะไปตอบนะ เข้าใจยัง เข้าใจแล้วนะ